ได้เลยนะคะ
เอาขออนุญาตเข้าเรื่องพี่โอจ๋าเป็นไวรัลอีกแล้ว
ครับ
ก็ไปออกรายการแล้วก็บอกว่าสีหัวนมเปลี่ยนแล้ว
พี่โอบอกว่าเขาบอกว่าปิดตำนานแล้วสีชมพูไม่มีอีกต่อไป
ปิดตำนานสีหัวนมสีชมพู
แซวเล่นครับคือรายการน้องเขาแบบน่ารักอะไรเงี้ยก็แซวเล่นกัน
เออ เออแล้วเป็นเขาเออดูเขาเชื่อนะเขาตั้งใจมาถามคำถามนี้เลยนะ
แล้วจริง
ใช่ครับก็แกล้งเขาไม่มีอะไรครับ
เออแล้วทำไมเราถึงตอบออกไปอย่างนั้นว่ามันมันอาจจะค้ำแล้ว
แซวเขา มันเป็นธรรมชาติครับ มันก็เป็นสิ่งธรรมชาติที่มันก็แบบใบไม้ยังเปลี่ยนสีเลยพี่
ๆช่วงนี้เราถ่ายละครตากแดดบ่อยอะไร
เออ เออเออเออ
คือสรุปคือมันเปลี่ยนสีจริงใช่ไหม
แล้วก็เล่นเรื่องเสือเงี้ยบูเยอะบางทีมันมีการถูไปกับพื้นไปกับอะไร
เออ เสียสีเหรออย่างนี้เหรออืมเป็นไงบ้างพอหลายคนได้เห็นคลิปนั้นจะเป็นไวรัลรู้สึกว่าผิดหวังเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
ใช่ ผิดหวัง
ใช่
โอ้ก็แซวเล่นนะครับอย่าไปคิดมากเลยครับผม
แล้วพี่โอจะยืนยันว่าตอนนี้มันยัง
แต่ตอนนี้ก็ยังโอเคยังผมพยายามดูแลเขาอยู่ครับผม
จริงเหรอ
ยังดูแลเขาอยู่
อันนี้พูดจริงหรือพูดเอาฮาเนี่ย
พูดเล่นพี่
ก็ปกติก็คือก็โอเคครับไม่ได้อะไรครับไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษ
เออ เออเออรู้สึกไงตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้หลายคนก็ยังพูดถึงตำนานสีชมพูของเราอยู่
ก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับ สิ่งที่เออก็เขาชื่นชมไงเราก็เขาชื่นชมเราก็ดีครับเป็นพลังบวกครับ
เออ เออเชิงลบไหมหรือว่าไง
เป็นพลังบวกจริงๆ เชิงบวก
เออที่จริงมีคนเข้ามาถามเยอะไหมเคล็ดลงเคล็ดลับ
ไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีใครเคยถามเลย
เออ เออ
ครับผมถามก็แปลกแล้ว
แต่เราไม่เขินใช่ไหมเวลาคนจะแบบว่าเปิดด้วยคำถามตลอดเวลาเวลาไปรายการไหน
มันก็เขินนะครับ แต่ว่าผมก็โดนมาหลายครั้งแล้วก็เลยค่อนข้างชินครับ
เออมันมีการแบบว่าเออไม่มีเตรียมคำตอบไว้ไหมว่าจะตอบยังไงให้มันดูแบบว่าแตกต่าง
ไม่มีครับส่วนใหญ่ก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ยก็แซวๆมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม
มันถึงขนาดไม่ต้องไปวัดเพื่อจ๋ามันถึงขนาดไม่ต้องไปวัดว่ามันค้ำกว่าเดิมอะไรอย่างนี้เลย
วัด
เพราะว่าเราบอกว่ามันเปลี่ยนไป
วัดยังไงกับ
ไม่ถึงกับขนาดเอาแผ่นสีมาเทียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ปล่อยไว้ปกติ
เออ
ครับ
เราเขินไหมว่าแบบว่าให้นมของเราเป็นแบบต้นแบบนมชมพูอะไรอย่างเงี้ยพี่โอ
มันก็มันก็เขินๆนิดนึงครับ
เกิดที่จะตอบนะพี่เนาะ
ใช่
เออ
ก็จะตอบเป็นขำๆมากกว่าอะไรเงี้ย
แต่ยังไม่ปิดตำนานหรอก
ยังไม่ปิดใจยังไม่ปิด
เราจะฟ้อง
แต่หลังจากนั้นแต่หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเห็น
เออ
ไม่เคยเห็นไวรัลนั้นอีกเลยนะภาพนั้นอีกเลยนะ
ใช่ครับต้องต้องรอเวลาแป๊บนึงใช่ครับต้องบ่มต้องบ่มมันเหมือน
เออ เออที่จริงเวลาเล่นหนังสมมติว่าก็ต้องมีฉากที่ต้องแบบว่า
ถอดเสื้อ
เหมือนพระเอกคนอื่นต้องถอดทรงถอดเสื้อพี่โอยังไงบ้างกับทีมพวกนี้
ก็ต้องเตรียมตัวครับอืมเราต้องเตรียมตัวก่อน
เรียกตัวอะไรคะ
เตรียมตัวแบบว่าออกกำลังกายหรือว่าดูแลตัวเอง
อ๋อ
แล้วนอกนอกจากแซวขำๆมีอย่างอื่นไหมพี่โอ
อะไรนะจ๊ะ
นอกจากคนที่เขาแซวขำๆยังมีอย่างอื่นเข้ามา
ขอโทษโอ้ไม่ได้ยินอ่ะ
หมายถึงว่าแบบมีระดับรวมแบบว่าคุกคามกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หมายถึง
หมายถึงว่าการแบบว่าเอออยาก
มันพูดยากอะพี่
เออมันพูดยากอะเออมีคนมามีคนเขามาขอดูไหมอันนี้ถามตรงเลย
มันพูดยากอะพี่ เอออ่าใช่ใช่มันมีแบบคนมาเขามามาแบบคอมเมนต์อะไรอย่างงี้ไหมพี่
ไม่มีจ้ะไม่มีใครมาขอดูจ้ะ
เออ
ใช่
แต่รู้สึกไงตั้งแต่วัน
โอ้ก็จะเขินนะนะอยู่ขอดูอ่ะ
แต่ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้มันก็ยังเป็นตำนานที่ทุกคนกล่าวถึง
ครับผม
อืม
ขอบคุณนะครับที่ ให้ที่กล่าวถึงครับ
อืมเราอยากกลับไปลบมาหรือว่าเขาหรือว่าให้มันอยู่ใน Google ไปอย่างนั้นต่อไป
ให้มันอยู่ตรงนั้นเถอะครับ ผมทำอะไรไม่ทันแล้วครับ
ให้มันเป็นมีมไปเลยไหมพี่
ใช่ครับ
เออโอเค ขอบคุณค่ะเนี่ยพี่ตั้งใจมาถามมาจริงๆ
แต่ฝากหนังด้วยสิ
ได้ปากไง
เออ
ภาพยนตร์เรื่องเสือจะเข้าแล้ว
เออ
ครับ
อ่ะพี่ถามจริงๆเราเล่นเราเล่น ด้วยความที่เราดูสะอาดอะหมายถึงอะในเรื่องมันต้องคลุกฝุ่นแค่ไหนหรือว่าดูแบบเป็นเด็กเนิร์ด
คือในเออมเหส่วนในเรื่องก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเสือที่แบบเออเหมือนนักสืบครับเขาก็ค่อนข้างเปลี่ยนชุดเยอะครับเขาจะจำเขาไม่ค่อยได้เขาจะปลอมตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออจริงๆมันมีผลต่อการถ่ายทำมันต้องเปลี่ยนชุดเยอะเพราะอากาศมัน
ก็มีผลครับเพราะว่าแบบว่าอย่างมเหส่วนก็ต้องแต่งตัวเยอะหน่อยไม่เหมือนเสือคนอื่น
อืม
ก็จะ วันหนึ่งก็จะชุดเยอะกว่าคนอื่นหลายชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเราเป็นไงบ้างบอกพี่ขมไหมว่าเอาชุดเดียวก็ได้มั้งทั้งวันทั้งคืน
เขาบอกไม่ได้ครับเพราะว่า character ผมเป็นอย่างนี้ฮะ
เออ
พยายามจะบอกชุดเดียวแล้วแกบอกไม่ได้เพราะว่า
เออ พอได้ดู trailer แล้วหลายคนมองว่าทำไมเสือหน้าใสจังเลยอ่ะ
เสือหน้าใสอะครับ
เออ
หมายถึงพี่โอ้
หมายถึงโอ้อ่ะ
เสือน่าจะพักผ่อนพอ
นอนเต็ม
กินอาหารดีครับผมแล้วก็มีของขลังด้วย
เออ เออ
แล้วอย่างนี้จะได้เห็นหุ่นของเสือมเหสวน
คืออะไรของ
มีอะไรฮะ
จะได้เห็นหุ่นของเสือมเหสวนในเรื่องไหม
ในเรื่องเหรอครับ ยังไม่น่าครับแต่ว่าไอ้เรื่องบู๊เนี่ยเยอะมาก
อ่าโอเค
แสดงว่าก็คือดูแล้วไม่ติดใช่ไหมว่าถ้าเสือหน้าใส เสือหรือแมวดีกว่าในเรื่องเราอ่ะ
ไม่ติดครับเพราะว่าเสือเนี่ยมันบางทีอาจจะเป็นเสือซ่อนเล็บก็ได้ไง
อ่า
เรามองข้างนอกอาจจะแบบเอ๊ะ แต่สุดท้ายอาจจะแบบเคี้ยวเล็บเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออแสดงว่าถ้าถ้ามันสำเร็จจะมีภาคสองต่อเราก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหม
สาธุครับไปดูภาคนี้ก่อนเลย อยากไปดูภาคนี้ก่อนเลยครับผมก็อยากให้ไปสนับสนุนกันเยอะๆครับหนังไทยแล้วก็พวกเราทีมงานตั้งใจมากๆครับเสือครับยี่สิบสามตุลาคมนี้ครับ
เสือ ใช่ เสือหน้าใสนอนคอ
เอาเสือแล้วเสือแล้ว
เออมีพายกขึ้นมา
โอเค
ขอบคุณครับ
พี่โอ้ย
ครับผมสวัสดีเฉยๆ
ตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องเสือกำลังจะเข้าฉายแล้วนะคะ
โยกก็มีหน่อย
เฮ้ยผมไปแล้วนะพี่
ท่านใดที่มีบัตรชมภาพยนตร์สามารถ
เออแป๊บนึงเดี๋ยวได้ดูแน่นอนได้ดู
หนังจะฉาย
เข้าโรงได้เลยนะ
แน่นอน
แล้วพี่
คะ
คอปเตอร์อย่าคุกคาม
ภาพยนตร์เรื่องเสือฉายสองทุ่มตรงนะ
เขาอยากดูหนังแล้วหนังเข้าแล้ว
โอ้โอ้
คะ
โชว์
โอ้กล้องพี่
ท่านใด
เขาฝาก
หน่อยโอ้
มีบัตร
ให้ฝรั่ง
โอ้
รับชมภาพยนตร์
คนนี้มาดูหัวละล้าน
สามารถเข้าโรงได้เลยนะคะ
โอ้กล้องพี่ลูก ทำ
ฉากแรกไม่ควรพลาด